เอามาติดใต้มัดเมนอยู่บ้านยายนี่แหละเนาะ ไป ตัวนั้นน่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิก้า channel นะคะ วันนี้
ปลาส้มมีเรื่องอะไรจะมาฟ้องยายวะวันนี้
ปลาส้มเข้ามาหาค่ะ ว้ายว้ายว้าย
ดู ฮะ มีอะไรมาฟ้องยายบอกมา มีคืออ้วนมาหุมา
อันนี้หรือคือปลาส้มเหรอ โอ๊ยตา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 ยปลาส้ม
มาปลาส้มเหรออ๋อนั่งอยู่เฉยๆพี่จะเดินมาไกลดินดินน่ะ นั่งถ่ายมันเฉยๆนี่ มันก็ไม่เดิน มันอยากหน้าเห็นบอกมันสวัสดีพี่เลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เห็นไหม นับนะพี่มาพี่พี่มาพี่มันจะเดินไปโน่นนะ เนาะใส่ลงไป แล้วถูใหม่
มาทำไมคะ มาทำไมคะ โอ๊ย มาทำไมคะ
ดีใจเนาะ
มาทำไมคะ มาทำไมคะ
ปลาส้มคืออ้วนใช่ปะ ปลาส้มทำไมแกอ้วนจังแกอยากกินอะไร ไม่มีอะไรให้กินกับข้าวยังไม่มา มีขนมนะพี่เอาขนมมาพี่กินอะไร บอกพี่อย่าเดินไปนู่นมานี่ เดินไปมันก็เดินไปเรื่อยๆดิมันไม่กัดหรอกปลาส้มนะ มีอะไรให้มันกิน
นี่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 ไง
ฮะ เนี่ย เอาสิ น่ะที่มันมันยายลุกมันก็ลุก เอานี่เลยนะ ยึดให้ มันอยากกินของดีใช่ไหม น่ะมันจะกินของหวานกัน กินเลยของหวานอ่ะ กินไปดิ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
มาก็ตอนใส่กระตุงอุกเนาะ
<laughs>
เห็นไหมเราไม่เดินมันก็ไม่เดินไป มันก็วิ่ง
เฮ้ย
ย่านปลาส้มได้ลื่นเนาะอันนั้นก็ได้อิจฉา อิจฉาปลาส้ม กินกินกิน กิน มันว่าอาหาร มันไม่กินหรออาหาร
ไม่กินเหรอขนมปังไม่กิน
ขนมมันมันจะกินกับข้าวแล้วมันจะกินอาหารน่ะนะ
อืม
อาหารก็ยังไม่เสร็จ
จะกินข้าวเหนียวเหรอ
มันกินกับข้าวไงกินอาหารกินปูกินปลาไป มันก็ต้องจำใจกิน
ไป
<laughs> ต้องจำใจกินบ่ปลาส้มไม่ใช่อยากกินก็ต้องจำใจกินบ่จะปลาส้ม
อืม ไป ฝนตกฟ้าร้องไม่รู้จัก เข้าร่ม ชื่ออะไรอ่ะคุณไอตัวเนี้ยฮะ
บุกแดง
หึ
แดง
แดง เดี๋ยวนะ
นี่ปลาส้มคนสวย ปลาส้มคนสวย เออ เป็นโลด
เอาไส้ให้มันสิจะได้จะได้แบบเอาตรงที่มีไส้อ่ะ
ปลาส้มมีปัญหาอะไรมาบอกยายเฮ้อ บอกมาสิ อะปลาส้มเอ้ย ใครทำอะไรวะ มันหิวข้าวบ่ หืม หิวข้าวดิ มา โอ้รู้จักหิวข้าว วิ่งมาบ้านยายเฉย เนาะ คนนี้ยังฉลาดกระโดด คนอะไรมันฉลาดเฉลียว มันเอามาให้ยาย เอาอะไรมาให้ยายปลาส้มเอ้ย กินดิ
อืม
มันกินเฮ็ดเล่นอยู่นั่นน่ะเนาะ อยากอยู่กับยายนานๆบอก ฮะ ปลาส้ม สวัสดีขาว อยู่กับยายนานๆนะ
อยู่ดูวิ่งเข้ามาเลยฮะ
โอเค ถ้ามันอยากมามันก็วิ่งเข้ามาเลย
เราก็ตกใจอ้าวใช่ไหมเนี่ย
มาคนอื่นก็ไม่วิ่งหรอกมีปลาส้มคนเดียวเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งขนม ป้างงวะเอาเอาเอา
ของอะไรวะนิ่มๆเนาะ
เออ งงเนาะ
อืมเอาที่มันมีไส้สิยายตรงที่มีไส้อ่ะ
ให้อยู่ให้ให้แต่มันกันนะ มันจะมากินอาหารแต่มันได้กินขนมนะ
กำลังพิจารณาขนมปังว่ามัน
กี่อันแล้วน่ะน่ะกี่นาทีแล้วน่ะ
อืมอ่ะ ตรงมีไส้ที่เอาป่ะอ่ะ
ก็ตรงนี้ใช่ยังไงตรงกลางนี่ไง
อืม
นี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ อ่ะ นั่นเห็นไหมเห็นไหม มันหวานใช่ไหม
ให้มันหมดเลย
เออให้ไปหมดเลยอ่ะ
เจ็ดนาทีแล้ว
อืม อ่า
แปดเลยจบ
อืมมันมันหวานไงคะมันก็เลย เป็นไงวันนี้กินอันของขนมปังนะปลาส้มนะกินอาหารฝรั่งไงยาย
อืม
ปลาส้มกินอาหารฝรั่งเนาะวันเนี้ย มันหนืดหนืดไง
มึงนู้น
ฮะ
ส่งเท้าเขาเน็ตไว้
เออมันหนืดหนืดนะเอา เอ๊ะวันนี้อาหารแปลกเนาะ
อืมอาหารแปลกเว้ยไม่มีของคาวว่ะกูง
<laughs>
งอีส้มว่ะ ทำไมส้ม
อ้าววันนี้ของวันนี้อาหารฝรั่งอ่ะ
ของแปลกเอ๊ะ
อืมโอ้โหทีนี้
ว้าว อ้าว อ้าว
ทีนี้นั่นเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ยกลืนลึดเลย
ทีนี้ได้รสชาติแล้วไง อ่ะ เอาแล้ว เมื่อกี้ยัง
อ่ะบดเอาบดเอาเถอะวะ
หมด เอาให้หมดเลย
พี่กินอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาให้ เราเคยกินเยอะแล้วให้หมาไปกิน
เราเคยกินเยอะแล้วหมาไม่เคยกินให้หมาเลยเนาะ
อืม อืม อือหืออร่อย อร่อย
ยายก็เคยกินอ่ะ
อร่อยอร่อยเอาให้หมดเลยค่ะเอาให้หมดเลย
หมดเลยปะ
อืม
หมดเลยเนาะ ไม่
อันนี้มันเห็นไหมมาอ่ะเอาเอานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
อ่ะ
ติดใจแล้วไหมล่ะ เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วนั่งลงนั่งลง หมดแล้วหมดอันแล้ว ดูยายดูกระดิกหางอะชอบ
กดคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ
ดูดูกระดิกหาง อ่าขนมปังหมดแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ชมมาชมชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นิก้า channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มา